ค่ะ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2567 ค่ะ เป็นช่วงบ่ายนะคะ เรามาที่ตรงไหนก็คงจำได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกรกิริยานะคะ ซึ่งเป็นที่ที่พระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐนั้นทรงบำเพ็ญมหาประธานใหญ่อยู่ถึงเวลากี่ปี 6 ปีใช่ไหมคะ ด้วยเหตุแห่งอกุศลธรรมนั้นเองนะคะ เราทั้งหลายนั้นเมื่อมาแล้วก็มาเพื่อถวายความนอบน้อม
คืออะไร
พระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนินมาเพื่อเกื้อกูลต่อพวกเราใช่ไหมคะ ในการบำเพ็ญทุกรกิริยา6พรรษา6 ปีนั้นเนี่ยเพื่อเป็นปัจจัยก่อนที่จะอะไรนะแม่ส้ม ก่อนที่จะเดินทางไปที่ไหน
โพธิมณฑล
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ โพธิมณฑลใช่ไหมคะ เพื่ออะไร เพื่อทำกิจ
เพื่อตรัสรู้
สาธุด้วยพระองค์เอง ด้วยอะไรด้วยพระองค์เองใช่
เอาด้วยพระองค์เอง
สาธุเจ้าค่ะ แทงตลอด
ในอริยสัจสี่
สาธุค่ะ แทงตลอดในอริยสัจสี่นะคะ เป็นที่มาของพระมหาสัตว์ผู้ทรงประเสริฐนะคะ ทรงได้สัพพัญญุตญาณนะคะ ณ ถิ่นนั้นค่ะ พระองค์ดับแล้วซึ่งไฟทั้งปวง ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ไฟคือชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาส เราทั้งหลายเตรียมตัวดับไฟหรือเปล่าคะแม่ เตรียมตัวแล้ว เตรียมอย่างไรคะ มีอาวุธแล้วยังอ่ะ มีอาวุธแล้วยัง
มีแล้วครับ
อาวุธเท่าไหร่
3ประการ
หนึ่ง สาธุเลย
หนึ่งเดี๋ยวเชิญน้อง
เอาน้องก่อน น้องก่อน หนึ่ง อาวุธมีสาม มีอะไรนั่นลูก สุดอะไร สุตตาวุธ ใช่ไหมคะ สุตตาวุธ เป็นอาวุธคือสุตตะสอง ปวิเวกะ ปวิเวกาวุธ เพราะเมื่อมีสุตตะแล้วก็ต้องแสวงหาที่ใช่ไหมเจ้าค่ะ เพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อแทงตลอดในอริยสัจ แล้วมรรคมีองค์ไหนสำคัญที่สุด
ปัญญาวุฒิ
สาธุ สาธุ ปัญญาวุธนะคะ จึงเป็นเรื่องที่ว่าเราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าในถิ่นนี้เพื่อเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งอย่างเดียวได้ไหมแม่ส้ม ไม่ได้ ในครัวแม่ส้มมีหลายอย่างไหม หลายอย่างใช่ไหมคะ ทั้ง ตะกร้าตะแกรงช้อนมีดส้อมทั้งหลายใช่ไหมเจ้าค่ะ แม้พระคุณเจ้าก็มีอุปกรณ์ในการเป็นภิกษุ ก่อนไปบิณฑบาตก็ต้องมี บาตร แล้วต้องสวม จีวร แล้วต้องเดินด้วยเท้าใช่ไหมคะ โดยอิริยาบถเดินนั่นเอง ซึ่งพระองค์ทรงตรัสกรรมฐานไว้ทั้งหมด แต่ในถิ่นนี้ทรงยังไม่ตรัสรู้ เป็นไปในสัมมาวิตกก่อนนะเจ้าค่ะ แล้วในที่สุดนั้นเนี่ย หลังจากปัญจวัคคีย์หนีไปแล้ว ไม่ใช่หนีนะคะ ออกไปด้วยเหตุแห่งพระมหาสัตว์ทุกพระองค์นั้น จะต้องตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองเพียงลำพังในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่มีสหชาติคือโพใช่ไหมคะ ต้นโพจำเป็นจะต้องเป็นต้นไทรแบบนี้ไหม ไม่เลย ไม่จำเป็นใช่ไหมเจ้าค่ะ ด้วยเหตุนี้เราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐนั้นใช่ไหมลูกกลาง เพื่อระลึกถึงคุณอันประเสริฐที่ได้กระทำทุกรกิริยา หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มหาประธานใหญ่ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้เลิศผู้ทรงเป็นนาถะของโลก ผู้เป็นดวงประทีปในโลกสาม ผู้ทรงกำจัดไฟคือราคะโทสะและโมหะได้โดยสิ้นเชิง ไฟคือชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์โทมนัสได้โดยสิ้นเชิงด้วยพระองค์เอง สาธุ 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 ขอทุกท่านจงมีส่วนในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันโดยทั่วกันค่ะ มีครั้งนี้มีอะไรบ้างคะ มาถวายผ้าสีทองใช่ไหมคะ ผ้าสีแดงมีดอกไม้ทองประดับ และก็ดอกไม้อยู่ไหนคะ สาธุค่ะ ดอกไม้ของหอมนานาชนิดค่ะ สาธุ เราขออัญเชิญเครื่องสักการะนี้ไปถวายก่อนนะคะ ขอทุกท่านตามเราไปเพื่อถวายความนอบน้อมร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ